สวัสดีครับ ผมนกสุเรกนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดสอบน้ำยาล้างมือนะครับของ Nettuno ตัวนี้จะเป็นสูตร macrocream Eco Label นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองล้างกันดูว่า วันนี้ผมจะสักมาล้าง ก็คือเอาแกงนะครับ แกงกะทิ ซึ่งตัวนี้มันจะมีทั้งกะทิแล้วก็พริกแกงด้วย จะมีกลิ่น เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับประสิทธิภาพในการล้างจะเป็นไงเชิญชมนะครับ เนี่ยครับ อันนี้เป็นแกงกะทินะฮะ เดี๋ยวผมจะถูไปที่มือนะครับ
กลิ่นเป็นไงเนี่ย
กลิ่นพริกแกงนี่แรงมากครับผม แล้วก็จะใช้น้ำยานะครับ กดเพียงครั้งเดียวเลยนะครับ ครั้งเดียวครับเนี่ยฮะตัวเนื้อน้ำยานะครับ น้ำยาตัวนี้จะมีเม็ดบีดด้วยนะครับ เดี๋ยวผมลองล้างดูครับ ตอนนี้พอเริ่มถูไปรู้สึกว่าตัวเม็ดบีดเนี่ยจะขับพวกคราบไขมันพวก กะทิแล้วก็ตัวพริกแกงนะฮะ แล้วก็ ตัวน้ำยานี้รู้สึกว่าเวลาล้างแล้วเนี่ยจะไม่ระคายเคืองมือด้วยนะครับ เพราะว่าเคยใช้น้ำยาหลายตัวมาเอามาล้างเนี่ยจะรู้สึกว่ามันจะระคายเคืองแล้วก็ตึงมาก ตัวนี้ ล้างแล้วนุ่มนะครับ แล้วก็มีเม็ดบีดสำหรับขับ ครับ เดี๋ยวเราลองมาล้างน้ำดูนะครับ ก็รู้สึกว่าล้างออกง่ายมาก กลิ่นพริกแกงกลิ่นกะทิที่ติดอยู่ที่มือรู้สึกว่าเริ่มไม่มีกลิ่นแล้วนะครับ ออกง่ายมากครับ ลองเช็ดมือนะ กลิ่นพริกแกงไม่มีแล้วนะครับ